สวัสดีครับนิรันดร์บอลไทยเรื่องราวฟุตบอลไทยฟุตบอลไทยแลนด์ครับวันนี้เรามาคุยหลังเกมครับทีมชาติไทยเปิดบ้านพบการมาเยือนของ ทีมชาติมาเลเซียครับ วันนี้ line up ของทีมชาติไทยครับ11 ผู้เล่นตัวจริงครับประกอบด้วยปฏิวัติคำไหมครับโยนาธานเข็มดีครับเฉลิมศักดิ์อักขีเกลือดลฉ่ำรัศมีเป็นกัปตันทีมครับพระธิกุทับสั้นครับสุพนัทเหมือนตานิโคลัสมิเกลสัน อัครพงศ์ผู้พิเศษครับวิริเทพป้อมพันธ์ครับอภิสิทธิ์โสรดาและเสกสรรลาตีครับ ซึ่ง line up ที่ออกมาก็ถือว่า มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งจากนัดแรกครับมาหลายตำแหน่งพอสมควรครับ เกมนี้ครับทีมชาติไทยเริ่มเกมครับก็ถือว่ากดดันได้ดีพอสมควรครับ มีการบีบ แดนบนอย่างเห็นได้ชัดครับแต่ว่าพอเหลือประมาณ 20 นาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับ เกมทีมชาติไทยเริ่มแผ่วลงครับเริ่มตื้อๆแล้วครับ ทีมมาเลเซียก็เริ่มคุมเกมได้ครับมีจังหวะ หลายจังหวะครับของทีมชาติมาเลเซียครับโดยวันนี้ครับรูปแบบเกมการเล่นของมาเลเซียครับเน้นการบุก ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเลยครับถือว่ามีความเร็ว โชว์ผลงานได้เป็นอย่างดีของมาเลเซียครับอย่างเช่นหมายเลข5ครับจิมมี่ครับฝั่งขวาครับและฟารูดอามินครับถือว่า2คนนี้ครับสร้างปัญหาให้ แบ็คขวาและซ้ายของทีมชาติไทยได้อย่างมากมายครับเราจะเห็นหมายเลข13ครับอย่างฟารุดอามินครับที่มีจังหวะลากเลื้อยใส่นิโคลัสมิเคลสันหลายจังหวะพอสมควรเลยครับ และปีกขวาครับอย่างจิมมี่ครับก็ถือว่า ใช้ความเร็วได้ ดีเหมือนกันครับมีการครอสบอลเข้ามาครับจะเห็นว่าโจนาธานเข็มดีครับมีจังหวะหลุด และพวดใส่จิมมี่หลายจังหวะครับจนทำให้เกือบเสียประตูหลายลูกเหมือนกันครับ จบเกมครึ่งแรกครับก็เสมอกันไป0-0ครับครึ่งหลังครับไทยมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นคนแรกครับส่งพิตธรอักษรศรีลงสนามแทนอภิสิทธิ์โสรดาครับนาทีที่57ครับไทยมาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ครับจากจังหวะสุพนัทเหมือนตาครับวิ่งเข้าไปบล็อกในจังหวะจ่ายบอลของผู้รักษาประตูมาเลเซียครับก่อนจะไล่ต่อ บอลมาให้พัทิกุทับสั้นครับยิงด้วยขวาเข้าไปอย่างจ่อๆครับนาทีที่ 65 ครับไทยเปลี่ยนผู้เล่นพร้อมกัน 2 คนครับส่งพรรษาเหมวิบูลย์และธีรศักดิ์เผยพิมายลงมาแทนเฉลิมศักดิ์อาขีและพัทิกุทับสั้นครับ ต่อมาครับนาทีที่ 69 ครับไทยมาเปลี่ยนผู้เล่นคนที่ 4 ครับส่งสุพนันท์บุรีรัตน์ครับลงสนามมาแทนนิโคลัสมิเกลสันครับที่วันนี้ดูเหมือนจะ สภาพร่างกายไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่ครับนิโคลัสวันนี้ครับ นาทีที่ 72 ครับไทยมีโอกาสลุ้นยิงประตูที่ 2 จากสุพนัทเหมือนตาครับจ่ายบอลทะลุช่องเข้ามาให้สุพนันท์บุรีรัตน์ที่วิ่งเติมเข้ามาได้ยิง ด้วยขวาในกรอบเขตโทษแต่ไปติดบล็อกแนวรับของมาเลเซียออกไป ด้านหลังครับ นาทีที่ 84 ครับไทยเปลี่ยนผู้เล่นเป็นกรณีพิเศษครับหลังอัครพงศ์ผู้พิเศษครับได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะครับ เลยส่งวิลเลียมวอร์เชอร์ครับลงสนามมาแทนครับ ช่วงทดเวลานาทีที่ 90+3 ครับ เปลี่ยนผู้เล่นคนสุดท้ายครับส่งเจมส์เบรดฟอร์ดครับลงสนามมาแทนเสกสรรลาตีครับนาทีที่ 90+4 ครับไทยมีโอกาสลุ้นยิงประตูเพิ่มจากสุพนัทเหมือนตาครับจ่ายบอลทะลุช่องมาให้วิลเลียมวอร์เชอร์พาบอลเข้ากรอบเขตโทษครับก็ยิงไปติดบล็อกแนวรับของมาเลเซียอีกแล้วครับ ก่อนนาทีที่ 90+7 ครับได้จังหวะลุ้นทำประตูอีกครั้งครับจากสุพนันท์บุรีรัตน์ครับจ่ายบอลมาที่ธีรศักดิ์เผยพิมายครับได้หลุดไปยิงแต่ติดเซฟผู้รักษาประตูมาเลปัดออกไปไว้ได้ครับจบเกมครับทีมชาติไทยครับเอาชนะมาเลเซียไป1-0ครับคว้าชัย2นัดรวดครับพร้อมขึ้นนำเป็น จ่าฝูงของกลุ่ม A ครับหลังผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันคือติมอร์เลสเตครับแพ้สิงคโปร์ไป0-3ครับ โปรแกรมนัดต่อไปครับทีมชาติไทยจะทำศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A matchday ที่ 4 พบกับทีมชาติสิงคโปร์ครับหน้าสนามกีฬาสิงคโปร์ในวันที่ 17 ธันวาคมเวลา 19.30 น.ครับ ตามเวลาประเทศไทยครับ จากเกมวันนี้ครับก็ถือว่าเราก็รักษาตัวให้รอดก่อนครับแต่เรื่องผลงานการเล่นก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ที่เห็นชัดๆคือเรื่องสภาพร่างกายของนักฟุตบอลเราครับจะมียุบเป็นบางครั้งครับ ในเกมที่ช่วงปลายครึ่งแรกและครึ่งหลังครับ แต่ก็ผ่านมาได้ครับสำหรับเกมนี้ครับ ก็ถือว่าเกมนี้ที่เด่นๆก็ถือว่าต้องเป็นสุพนัทเหมือนตาครับที่เป็นตัวเชื่อมบอลตัวจ่ายบอลตัวแอสซิสต์ให้สำหรับเกมนี้ครับถือว่ามีส่วนในเกมการแข่งขันฟุตบอลในเกมนี้มากครับที่ทีมชาติไทยเล่นก็ถือว่า ยัง คงเอาตัวรอดได้ครับ ให้คะแนนเต็ม 10 ในทีมชาติไทยวันนี้ก็ ขอให้อยู่ที่ 8 คะแนนครับ นัดต่อไปครับเราต้องบุกไปเยือนสิงคโปร์ครับก็ต้อง รวมใจรวมพลังกันครับเพื่อการผ่านเข้ารอบ ให้เป็น ที่ 1 ของกลุ่ม A ให้ได้ครับ และทำผลงานเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ติดต่อกันให้ได้ครับสำหรับ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ เรื่องข้อผิดพลาดก็ต้องเก็บไปแก้ไขครับเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในเกมครับเพราะอย่างที่พวกเราเห็นครับ เราวันนี้ถือว่า มีจังหวะที่ช้า ไปนิดนึงครับแต่เรื่องการเล่นร่วมก็เริ่มดีขึ้นมาครับก็มันเป็นบอลทัวร์นาเมนต์ครับก็ต้อง ให้เวลาในการเล่นร่วมกันไปเรื่อยๆก่อนครับ เพราะต่างคนต่างมาหลายหลากสโมสรครับ อีกคนก็ถือว่า โชว์ผลงานได้ดีก็คือวีระเทพป้อมพันธ์ครับถือว่าวันนี้เป็นตัวเชื่อมเกมอีกคนหนึ่งครับ ก็ถือว่า วันนี้ทีมชาติไทยเราทำเต็มที่แล้วครับให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราครับนัดต่อไปเราบุกไปเยือนสิงคโปร์ครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเกมวันนี้ครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ ในช่องนิรันดร์บอลไทยครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องนิรันดร์บอลไทยครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับคลิปหน้ามีอะไรมาฝากติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย